โชคลาภสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับชาวราศีกรกฎครับโชคของคุณนั้นจะมาจาก เลขที่คุณเคยซื้อฮะเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองเลขที่เป็นเลขที่ซื้อเป็นประจำเป็น lucky number ประจำตัวเลขที่เคยตามมาหลายๆงวดแล้วไม่ออกสักทีให้ตามงวดนี้อีกรอบหนึ่งเพราะดาวแห่งโชคเดินกลับไปสว่างอีกครั้งแต่พอมันเดินถอยหลังกลับไปสว่างอีกครั้งมันหมายถึงว่าได้มาจากของเก่า ได้มาจากเลขเก่าๆได้มาจากสิ่งที่คุณเคยซื้อเลขที่คุณเคยตาม ดังนั้นเนี่ยโชคมันมาจากของเก่าได้จากสิ่งที่คุณเคยซื้อเคยตามแล้วลองกลับไปซื้อไปตามอีกครั้งมีโอกาสจะได้รับโชคได้เลขเหล่านั้นมาให้โชคกับตัวคุณนะฮะชาวราศีกรกฎกลับไปเพราะดาวโชคสว่างมากเดินโดดเด่นเดินดีมาก ถึงแม้ดาวการเงินจะ แย่ ถึงแม้ดาวการเงินจะแบบ เจ็บปวดถึงแม้ว่าดาวความรักจะ อะไรก็ไม่รู้ แต่เฮ้ยมีโชคให้ได้ยิ้มให้ได้รู้สึกดี งานยังเป็นไปอย่างตามอย่างที่คิดไปอย่างที่คาดหวังนะครับมีโอกาสในเรื่องของงานงานเก่าๆได้ความคิดเริ่มลื่นไหลอยากจะทำนู่นทำนี่มีเรื่องของการวางแผนอนาคตเรื่องของการลงทุนเสริมทำหารายได้เสริมหาเงินเสริมเข้ามาซึ่งโอเคเป็นภาพรวมที่ดีสำหรับชาวกรกฎในตอนนี้นะครับโชคช่วยทำให้คุณรู้สึกฟื้นจากปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินที่มันยัง เอาแน่นอนไม่ได้เพราะดาวการเงินเดินวินาศอยู่นะครับมันก็เลยทำให้กรกฎช่วงนี้ไม่ค่อย สู้ดีนักจนกว่าจะเริ่มเข้ากลางเดือนกรกฎาคมการเงินถึงจะเริ่มดีแต่ดาวเกี่ยวกับการเงินเดียวเกี่ยวกับโชคลาภกลับดีก็เลยเข้ามา balance ทำให้ดีขึ้นเรื่องความรักระวังเรื่องการกระทบกระทั่งทัศนคติอารมณ์ขอให้ใจเย็นๆเพราะช่วงนี้กรกฎเถียงไม่ขึ้น กรกฎนะพูดไม่ออกน้ำท่วมปากยอมได้ยอมฮะจริงๆต่อให้เราไปประทะไปสู้กับกับแฟนกับคนรักกับเจ้านาย ไม่มีประโยชน์ แพ้เปล่าๆเจ็บตัวเปล่าๆมีปัญหาเปล่าๆได้ไม่คุ้มเสียผมบอกเลยไม่เหมาะกับการประทะเพราะดาวมันเดินคู่แบบนี้นะหลายราศีเนี่ยไม่ควรประทะไม่ควรเล่นอะไรตรงๆมันทำให้เรา เสื่อมเสียชื่อเสียงมันทำให้เราเสียเครดิตได้ดังนั้นกรกฎ ชิวๆแล้วกันนะใครจะทำอะไรใครจะว่าใครจะบ่นละช่างก่อนนะฮะเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อย นะครับจะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะฮะภาพรวมดวงชะตาในปักนี้ของชาวราศีกรกฎ เนี่ยเห็นไหมเจ้าที่ให้โทษ นะฮะเจ้าที่ก็คือเจ้านายเห็นไหมฮะเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยทำร้ายพระภิกษุสงฆ์เพราะพระภิกษุสงฆ์ไม่เขาเรียกว่าทำงานข้ามหน้าข้ามตาทำอะไรไม่เห็นความสำคัญของผู้หลักผู้ใหญ่ ไพ่ขึ้นในลักษณะนี้ผมบอกเลยเลยว่าทำอะไรให้ตามลำดับตามขั้นตามตอนอย่าใช้ทางลัดเพราะเจ้านายหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โทษให้ความลำบากเดือดร้อน เป็นไปได้ดีกับเขาไว้ อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอะไรกันเพราะสุดท้ายท้ายสุดเราคือฝ่ายที่เสียเปรียบทำบุญเสริมดวงชะตาด้วยการทำความสะอาดหิ้งพระถวายข้าวถวายอาหารให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางในออฟฟิศนะครับเจ้าที่หรือพระ ที่ตั้งอยู่ในที่ทำงานของคุณ ถวายพวงมาลัยดอกไม้ให้กับเจ้าที่สัพพภูมิพระพรหม ที่ออฟฟิศของคุณที่บ้านของคุณจะเสริมดวงให้ชาวราศีพฤษภมีแต่ความสงบ เขาบอกว่าวุ่นวายที่ไหนไปขอพรที่นั่นไปวุ่นวายที่ไหนไปไหว้สักการะบูชาเอาดอกไม้เอาผลไม้เอาพวงมาลัยไปถวาย เพื่อขอให้ความเป็นมงคลเกิดขึ้นจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาครับ